สวัสดีครับ สวัสดีครับโฮโรมนตา ก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้สอนเกี่ยวกับการลงดวงดาวในจักรราศีนะครับ ผมก็จะทวนให้นิดนึงว่าต้องมีอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือว่า 1 ก็คือปฏิทินจะ100 ปี 10 ปี หรือ 1 ปี ก็ตามสะดวกที่เราจะต้องการผูกดวงชะตาของบุคคลคนนั้น หรือเหตุการณ์นั้น หรือฤกษ์ดิถีของวันเวลานั้นเลยครับ 2 ก็คือจานหมุนจะเป็นจานหมุนแบบไหนก็ได้ครับ แบบสีทอง หรือว่าแบบสีเงินสีดำเอาแล้วแต่เราชอบก็เลือกหาได้เลยครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เราได้ผูกดวงชะตาของคนเกิดวันที่ 14 เมษายน 2563 เวลาเกิดก็คือ 6 นาฬิกา วันนี้เราจะมาหาเวลาเกิดของคนนั้นว่า 6 นาฬิกาเนี่ยดวงชะตาเขาจะไปสถิตอยู่ราศีอะไรนั่นเองครับ ผมก็จะทวนให้นิดนึงนะครับ จากภาคคำนวณ ครั้งที่แล้วเราได้ดวงดาวลงในจักรราศีจากปฏิทิน ผมจะสรุปให้นิดนึงว่าดาวอาทิตย์ ดาวพระเกตุ ดาวมฤตยูเนี่ยครับไปอยู่ราศีเมษ ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในช่องราศีพฤษภ ดาวพระราหูไปอยู่ในช่องราศีเมถุน แล้วก็ดาวจันทร์ไปอยู่ในช่องราศีพิจิก แล้วก็ดาวพระอังคาร ดาวพฤหัส ดาวพระเสาร์ไปอยู่ในช่องราศีมังกร ดาวพระพุธราศีมีนนั่นเองครับ เราก็ลองทบทวนกันดูนะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับเป็นตอนการหมุนจานเพื่อหาลัคนาเวลาเกิดของแต่ละบุคคลนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้สมมุติว่าคนคนนั้นเกิดวันที่ 14 เมษายน 2563 เวลาเกิดคือ 6 นาฬิกา ผมก็จะแสดงจานหมุนอันนี้ให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราได้จานหมุนมาอยู่ในมือแล้วแบบนี้เราจะต้องดูว่าราศีเมษอยู่ช่องไหน ราศีพฤษภอยู่ช่องไหน ราศีเมถุนอยู่ช่องไหน ผมก็โน้ตไปให้เลยครับว่าราศีเมษเวลาภาคคำนวณนะครับเขาจะนับราศีเมษเป็น 0 ราศีพฤษภเป็น 1 ราศีเมถุนเป็น 2 ราศีกรกฎเป็น 3 ราศีสิงห์เป็น 4 ราศีกันเป็น 5 ราศีตุลเป็น 6 ราศีพิจิกเป็น 7 ราศีธนูเป็น 8 ราศีมังกรเป็น 9 ราศีกุมเป็น 10 และราศีสุดท้ายคือราศีมีนเป็น 11 นั่นเองครับ เริ่มที่ 0 นะอย่าลืมครับ ต่อมาในราศีเขาจะแบ่งอีกว่ามีกี่นาที ราศีเมษมี 120 นาที ราศีพฤษภมี 96 นาที ราศีเมถุนมี 72 นาที ราศีกรกฎมี 120 นาที ราศีสิงห์มี 144 นาที ราศีกันมี 168 นาที ราศีตุลมี 168 นาทีเช่นกันครับ แล้วก็ราศีพิจิกมี 144 นาที ราศีธนูมี 120 นาที ราศีมังกรมี 72 นาที ราศีกุมมี 96 นาที ราศีมีนมี 120 นาทีครับ ก็ลองฝึกเขียนดูนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่สำคัญเช่นกัน ฉะนั้นใน 12 ช่อง 12 ราศีจะมีทั้งหมด 1,140 นาทีครับ และก็ 1,140 นาทีจะเท่ากับ 24 ชั่วโมงครับแล้วเราลองมาดูครับว่าในแต่ละราศีมีกี่ชั่วโมงอันดับแรกราศีเมษมี120 นาทีเท่ากับ2ชั่วโมงราศีพฤษภมี96 นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง36 นาทีราศีเมถุนมี72 นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง12 นาทีราศีกรกฎมี120 นาทีเท่ากับ2ชั่วโมงแล้วก็ราศีสิงห์มี144 นาทีก็เท่ากับ2ชั่วโมง24 นาทีราศีกันมี168 นาทีก็เท่ากับ2ชั่วโมง48 นาทีราศีตุลมี168 นาทีเช่นกันก็เป็น2ชั่วโมง48 นาทีเช่นกันครับราศีพิจิกมี144 นาทีก็เท่ากับ2ชั่วโมง24 นาทีราศีธนูมี120 นาทีก็เท่ากับ2ชั่วโมงราศีมังกรมี72 นาทีก็เท่ากับ1ชั่วโมง12 นาทีราศีกุมมีทั้งหมด96 นาทีก็เท่ากับ2ชั่วโมง36 นาทีและก็ราศีสุดท้ายราศีมีนมี120 นาทีก็เท่ากับ2ชั่วโมงสังเกตดูนะครับทำไมชั่วโมงนาทีไม่เท่ากันนั่นคือการแบ่งแยกฤดูกาลของประเทศไทยนั่นเองเรามาดูกันต่อนะครับวิธีการหมุนจานผมวงไว้เลยว่ามี2ข้อก็คือข้อ2และข้อ3เรานะครับถ้าเกิดเราได้จานหมุนมาให้เรานะครับหาเลข6ให้เจอคำว่าเลข6เนี่ยครับคือเลข6ผมก็มาร์กไว้ให้แล้วนะครับเลข6วงนอกคือขอบของเวลานะครับส่วนเลข3คือขอบของราศีเรามาซูมดูใกล้ๆเลยครับเห็นไหมครับว่าเลข3จะเป็น3นาฬิกาเลข4คือ4นาฬิกาเลข5คือ5นาฬิกาและก็เลข6สีเหลืองแล้วก็สีเขียวคือ6นาฬิกาเราต้องให้เลข6สีเหลืองชี้ไปข้างหน้าหรืออยู่บนสุดนั่นเองครับคือให้เขาชี้ไปข้างบนแต่ถ้าเกิดเรามองข้างล่างก็คือเราชี้ไปข้างหน้านั่นเองอย่าลืมนะครับให้6นาฬิกาชี้ไปข้างหน้าเพราะ6นาฬิกาเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองต่อมานะครับย้อนกลับไปครับว่าหลังจากที่เราได้จักรราศีเปิดปฏิทินได้ดวงดาวครบ10ดวงแล้วเราก็จานหมุนมาใน2สิ่งนี้เราจะประกอบกันอย่างไรเห็นผมวงไว้ไหมครับว่า 1/5 นั่นหมายความว่า1องศา5ฟิลิปดาแต่เราใช้แค่1ก็พอครับ5ไม่ต้องเพราะมันเล็กมากมันก็เหมือนกับวินาทีนั่นเอง1นาทีก็คือเลข1 5คือ5วินาทีคิดแบบนี้นะครับแต่โหราศาสตร์เขาบอกว่า1องศา5ฟิลิปดาหลักๆอ่ะเราดูแค่เลข1ก็พอแล้วที่ผมเขียนขีดลงที่ราศีเมษผมเขียนบอกว่า1ขีดเท่ากับ1องศาตากลางอาจจะยากนิดนึงแต่ค่อยๆทำนะครับแล้วผมก็มาขยายให้ทีนึงเห็นไหมครับว่าเลข1ที่ผมวงไว้หมายความว่า1องศาตากลางของพระอาทิตย์ก็คือ 1/5 เท่ากับ 1 องศา 5 ฟลิปดา เปรียบเหมือนนาฬิกาเลยคือ 1 นาทีทับวินาที เราเอาแค่นาทีก็พอครับ วินาทีเราดูไม่ทันหรอก ให้เราใช้เฉพาะ 1 องศา แล้วเราก็มาดูข้อ 2 เห็นไหมครับว่า 1/5 คืออะไร ต่อมาผมเขียนไว้ว่าเลข 3 1 ขีดเท่ากับ 1 องศาตากลาง 1 ตากลางเท่ากับ 1/5 องศา ก็คือ 1 นาทีนั่นเอง ก็ดูตามรูปได้เลย ทีเนี้ยเราจะเจาะลึกลงไปอีกว่าเมื่อเรารู้ว่า 1 องศาทับ 5 พริบดา เราจะทำยังไงกับเขา ก็คือให้หมุนจานไป 1 องศาตากลางของดาวอาทิตย์จากปฏิทินวันที่ 14 เมษายน 2563 ของ 6 โมงเช้า ผมวงเล็บเลยว่าองศาตากลางเท่ากับ 15 องศา ต่อมาที่ 6 โมงเช้า ผมก็จะขีดเส้นสีเหลืองลงไปให้ชัดเลยครับ แล้วก็ตารางของเวลา ฉะนั้น 1 องศาตากลางที่เราหมุนไปแล้วเนี่ยจึงจะเป็น 6 นาฬิกา 1 นาที เพราะเราได้หมุนจานจากราศีมา 1 องศาเท่ากับ 1 นาที แต่เวลาเกิดยังคงเดิม แต่เราหมุนองศาตากลางมา 1 ขีด เพราะใน 12 ราศีของราศีเมษมีทั้งหมด 2 ชั่วโมง เริ่มที่ 6 โมงเราหมุนมา 1 ขีด นั่นถือว่าลัคนาเกิดเขาได้ขยับเข้ามาสู่ราศีเมษแล้วครับ ผมโน้ตไว้หลายอย่างก็ลองอ่านดูนะครับว่าตัวหนังสือสีเหลืองเนี่ยใน 1 ชั่วโมงมีทั้งหมด 60 ช่อง ช่องละ 1 นาที ทุกราศีจะเท่ากันหมด เพราะว่า 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีถูกไหมครับ ที่ผมวงไว้คือ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า ดังนั้นจะมีทั้งหมด 60 ช่องใน 1 ชั่วโมง ส่วนในแต่ละราศีจะมีทั้งหมด 30 ขีดหรือ 30 ช่อง ในแต่ละช่องนั่นบ่งบอกถึง 1 องศาตากลางเอาง่ายๆครับ เรียกว่า 1 ราศีจะมีทั้งหมด 30 ช่องหรือ 30 ขีด เมื่อเรารู้องศาตากลางที่เราได้จากพระอาทิตย์เราก็หมุนตามขีดนั้นได้เลยครับ ผมจะสรุปให้สั้นๆว่านายกเกิดวันที่ 14 เมษายน 2563 เกิด 6 โมงเช้า วันที่ 14 องศาตากลางเท่ากับ 1 องศา ดังนั้นนะครับ เราต้องหมุนจานมา 1 ขีดหรือ 1 นาที ลัคนาเวลาเกิดเขาก็อยู่ในช่วงเวลาของราศีเมษพอดี ฉะนั้นเราก็ได้ลัคนาสถิตของบุคคลคนนี้นะครับ อยู่ราศีเมษ ต่อมานะครับ ข้อนี้เรียกว่าเป็นจุดสำคัญเลยด้วยซ้ำที่ทุกคนเนี่ยสงสัย ใครๆที่มาดูดวงมักจะสงสัยกับคำถามนี้เสมอเลยครับว่า แล้วคนเกิดวันที่ 4 เดือนเมษาจำเป็นจะต้องเป็นราศีเมษเสมอไปไหม ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นราศีเมษเสมอไปนะครับ ในวันที่ 14 เวลา เกิดของเราเองครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราอยู่ราศีอะไรไม่ใช่ราศีเดือนเกิดนะครับจะเป็นราศีเดือนเกิดก็ต่อเมื่อเราเกิด 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าข้อนี้ก็เป็นข้อที่ทุกคนสงสัยมากจริงๆผมก็ต้องอธิบายนะครับเพราะว่าควรจะรู้ในการไปดูราศีเกิดของตัวเองข้อแรกนะครับถ้าเกิดเราเกิด 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าจะเป็นชาวราศีเมษจะเป็นชาวราศีพฤษภเกิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 9 โมง 36 นาทีจะเป็นชาวราศีเมถุนเกิดตั้งแต่ 9 โมงเช้า 36 นาทีถึง 10 โมงเช้า 48 นาทีจะเป็นชาวราศีกรกฎต้องเกิดตั้งแต่เวลา 10 โมง 48 นาทีถึง 12 นาฬิกา 14 นาทีจะเป็นชาวราศีสิงห์ต้องเกิดตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 48 นาทีถึง 15 นาฬิกา 12 นาทีจะเป็นชาวราศีกันก็ต่อเมื่อเกิดเวลา 15 นาฬิกา 12 นาทีถึง 18 นาฬิกานะครับแล้วก็จะเป็นชาวราศีตุลก็ต่อเมื่อเกิดตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 48 นาทีจะเป็นชาวราศีพิจิกเกิดตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกา 48 นาทีถึง 23 นาฬิกา 12 นาทีจะเป็นชาวราศีธนูก็ต่อเมื่อเกิดเวลา 23 นาฬิกา 12 นาทีถึงเวลาตี 1 12 นาทีนะครับจะเป็นชาวราศีมังกรก็ต่อเมื่อเกิดเวลาตี 1 12 นาทีถึงตี 2 24 นาทีจะเป็นชาวราศีกุมก็ต่อเมื่อเกิดเวลาตี 2 24 นาทีถึงตี 4นะครับและก็ราศีสุดท้ายจะเป็นชาวราศีมีนก็ต่อเมื่อเกิดเวลาตี 4ถึง 6 โมงเช้านั่นเองครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าราศีเกิดจริงๆแล้วเราเป็นราศีอะไรเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเป็นหัวใจของวิชาโหราศาสตร์ด้วยซ้ำนะครับว่าเราจะพยากรณ์คนคนหนึ่งให้แม่นยำต้องรู้เวลาเกิดค่อนข้างจะแน่นอนจึงจะพยากรณ์ได้ 100% นะครับถ้าเราต้องการจะศึกษาเพื่อแตกฉานชำนาญเราก็ต้องใช้ปฏิทินโหราศาสตร์ไทยของนายทองเจือนะครับแต่ว่าโอ้โหฟังอาจารย์พูดฟังผมพูดอธิบายเข้าใจยากเหลือเกินมันก็มีวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้แอปในการคำนวณดวงดาวในการคำนวณเวลาลักเวลาเกิดของตัวเองได้ก็คือแอปที่ผมแนะนำนะไทยโหรากับมหาหมอดูแต่ก็มีแอปอื่นเยอะแยะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจำไว้เลยครับว่าแอปที่เราใช้มันมีข้อผิดพลาดสุดท้ายแล้วคนชำนาญก็ต้องหวนมาใช้ปฏิทินเหมือนเดิมแต่เราอยากรู้ก่อนนะเราไม่อยากเรียนเราก็สามารถโหลดแอปเนี้ยมาพิสูจน์ว่าลัคนาเราอยู่ราศีอะไรแล้วเราก็ไปอ่านลัคนานั้นอย่าไปอ่านลัคนาราศี เดือนให้อ่านลัคนาราศีเกิดจึงจะถูกต้องนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนเราหรอกครับคนคิดค้นยากกว่านี้อีกเราแค่สืบสานตำราเก่าๆมาเท่านั้นเองครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นเรื่องของดวงดาวเราจะได้รู้ว่าดาวอาทิตย์หมายถึงอะไรดาวจันทร์หมายถึงดาวอะไรดาวอังคารหมายถึงอะไรดาวพระพุธหมายถึงอะไรดาวพฤหัสหมายถึงดาวอะไรเพื่อจะประกอบคำพยากรณ์ผมจะสอนจนกว่าออกคำพยากรณ์ได้ด้วยตัวเองนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ